สวัสดีครับ ช่างเมไฮโลครับผม วันนี้ก็มีจานไร้ขั้วงานหนึ่งเม็ด สำหรับลูกค้าที่ชอบจานเสียงเพราะ อ่าเสียงเพราะ ตูดสวยเอาง่ายๆคือลูกค้าที่ชอบจานสวยๆครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวผมลองให้ดูตัวนี้คือไร้ขั้วครับผมเล่นสี่สองได้หน้าลายได้ได้หมด สี่สองเอี่ยวหน้าลายได้ อ่าเห็นไหมครับฟันหกพอขึ้นหกไปต่อ เป็นห้าพอขึ้นห้าไปต่อ เป็นเอี่ยวเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผม อ่านี่ครับเล่นกับลูกวัดดวงก็ได้ อ้าวเม็ดวัดดวงจะให้สามเม็ดแล้วก็เม็ดงานหนึ่งเม็ดอย่างนี้ครับอ่า แล้วก็เอาวัดดวงลงสองเม็ดเม็ดงานเม็ดหนึ่งอย่างนี้ครับผม อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับเม็ดกลางผมฟันห้า พอขึ้นห้าปุ๊บผมฟันเป็นหกอ่า เห็นไหมครับเม็ดกลางนะครับอ่า เห็นไหมครับ หรือเราจะเอาเม็ดงานออกแล้วก็เขย่าหลอกอย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ตัวนี้คือเม็ดวัดดวงนะครับเม็ดงานคือหนึ่งเม็ดเราเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาวัดดวงเอาวัดดวงออกเม็ดนึงแล้วก็งานเม็ดนึง หรือเราจะเอา วัดดวงลงก่อนสามเม็ดอย่างนี้ก็ได้ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เสียงวัดดวงเลยครับเสียงกลิ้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 ง คือตูดตัวนี้ ตูดไม่ได้หล่อไม่ได้ทำสีครับ ตูดมาจากโรงงานอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือคัตเตอร์กรีดได้เลย ใครที่ชอบจานสวยเสียงเพราะนะครับ ฟังเสียงครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า เสียงเพราะครับผมตัวนี้เสียงเพราะมากกลิ้ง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 เลยครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมตรวจอ่าตัวนี้คือเม็ดงานนะเดี๋ยวลองให้ดูก่อน ตัวนี้คือเม็ดงาน ปุ๊บ อ่า หก สองอ่านี่ครับเม็ดงานนะ ตัวนี้เม็ดงาน นะครับ อ่าสาม หน้าเอียว หน้าสี่ หน้าสอง หน้าหก หน้าห้า อ้าวนี่ครับไม่ติดสักหน้านะเอาตัว นี่ครับ ถ้าเป็นเหล็กหรือ อย่างนี้ ติดเห็นไหมครับอ่า ง่ายๆนี่ครับ หรือหรือถ้าเป็นเม็ดแม่เหล็กติดเลยครับผม นี่ครับอย่างนี้คือเม็ดที่ติดแม่เหล็ก เห็นไหมครับติดอย่างนี้เลย อ่าตัวนี้ไม่ติดก็คือไม่ติดเลยครับอ่าประมาณนี้ นี่แหละครับสำหรับใครที่ชอบจานเสียงเพราะ จานเสียงเพราะ ตูดวัดดวงสวย เอาง่ายๆคือสวยครับ เอาไปแล้วก็ไปเล่นวัดดวงอย่างนี้ได้เลย งานหนึ่งเม็ด งานหนึ่งเม็ด เม็ดประกอบอีก สามเม็ดอย่างนี้ครับผม อ่า จะเป็นงานสี่เม็ดให้ไปในหนึ่งชุดอย่างนี้เลย อ่า ครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ได้เลยครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ตัวนี้คือเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรช่างเมย์ ใครใครรีบใครด่วน โทรมาเบอร์เลยครับ หรือใครจะไปสั่งซื้อในเพจ Facebook ก็ได้ไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ ก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ พิมพ์ตามนี้เลย เจอเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ใครอยากเข้าไปสั่งซื้อใน ไลน์ ก็ได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับผม ก็มีของเยอะแยะมากมายครับผม ใครอยากได้ตัวไหนก็ เข้าไปเลือกซื้อในเพจ เลือกดูในเพจ แล้วก็แคปหน้าจอเข้ามาให้ผมดูใน ในไลน์ก็ได้ ในข้อความเพจก็ได้ครับผม สนใจตัวนี้อยากซื้อราคาเท่าไหร่ประมาณนี้ครับผม บางคนก็ทักเข้ามา พี่ครับ แล้วก็หายไปเป็นเดือนๆเลยครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องทักมาพี่ครับ แคปมาเลย แคปมาปุ๊บ อ้าวพี่ครับ จานตัวนี้ราคาเท่าไหร่ อย่างนี้ครับ ผมจะได้ตอบถูกครับผม อ่าประมาณนี้ครับ